เสียงฟ้าร้องครับ กลุ่มนู้นครับผมแต่ว่าดีที่ กลุ่มนู้นมันพัดหนีออกจากตัวผมไปแล้ว ฝนที่จะมาหาผมได้ก็คือมาจาก โอ้โห มดงามแดงอีกแล้วครับ ในระหว่างที่เรารอข้าวสุกเรามาเตรียม ไข่เจียวครับผม ก็จะเป็น ไข่เจียวหมูสับ ใส่ใบกับใบกะเพรา ไข่เจียวใบกะเพราหมูสับครับ มื้อนี้อร่อยๆไปด้วยกัน เบื้องต้นก็ เตรียมหั่น หอมแขกครับ เพื่อที่จะโรยเข้าไปใน ไข่เจียวเรา เตรียมมะเขือเทศสัก สองหัวครับโอ้โห ลมแรงมาแล้วครับ ขอให้ถ่ายเสร็จ อย่ามีปัญหาครับ ตามด้วยกระเทียม สับ กระเทียมเราจะ เจียวให้หอมก่อน แล้วค่อยเท ไข่ตามไปครับ ทำกับข้าวไปก็ระแวงฝนตก มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ ผมจะถ่ายทำคลิป ในนี้ไม่เสร็จ ก่อนที่ฝนจะตกหนักมากกว่านี้ก็ รีบ ทำกับข้าวให้เสร็จก่อนครับ ลมแรงมาเรื่อยๆ ตามด้วย ใบกะเพรา ไว้สลับโรย ปลาตัวเล็กๆที่เราเห็นอยู่ในลำธารนี้เยอะมากครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมตัวนี้ อีกสิบนาทีหนึ่งทุ่มครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียม ไข่เจียวของเราดีกว่าครับผมเดี๋ยวฝนจะตกครับ วันนี้ผมเตรียมไข่มาสามฟองด้วยกันครับ เครื่องปรุงก็ รสดีครับ ชูรส น้ำปลา ตามด้วย น้ำมันหอยนิดหนึ่งครับ แล้วเราก็ ชง ชงให้เครื่องเข้ากันโอ้โหตัวนี้ไปอีกแล้ว มดแดงมดแดง นั่งนานไม่ได้ครับ ตามด้วยเครื่องที่เรา เตรียมไว้ครับ หอมแดงมะเขือเทศ ใบ กะเพรา ตามด้วย หมูสับครับ ไข่เจียวใบกะเพราหมูสับ เราก็ยียีให้ ให้หมูอยู่ทั่วกัน โอ้ เห็นไหมครับผม ความน่ากิน ข้าวก็จะสุก กินข้าวไหม้แล้วครับตัวนี้ พะวักพะวงไปหลายอย่าง เดี๋ยวเราค่อยมาเจียวไข่กัน มดน้ำแดงก็เยอะครับ อุ้ย ตอนนี้ ข้าว กลิ่นหอมสุกแล้วครับ เตรียมยกลงได้ โอ้ มดงามแดงก็ เล่นงานท่านผมซะ ขาบวมหมด บรรยากาศหนึ่งทุ่ม ต้องรีบทำกับข้าวให้เสร็จครับ บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาฟังเสียง น้ำไหล หนึ่งผมกลัวพวก งูเหลือมงูหลามอย่างเดียวครับที่อยู่ใน ป่าชื้นๆแบบนี้ครับถ้าเป็น นึกถึงต่างประเทศก็ งูอนาคอนด้าครับ ตั้งกระทะ ให้ไฟร้อน ข้อเสียคือลมพัด เปลวไฟหนีทำให้กระทะร้อนช้า เบื้องต้นแล้วก็ ใส่กระเทียมของเราไปเจียวให้หอมก่อนครับ โอ้ พื้นเอียงก็ทำให้น้ำมันไหลมาอยู่ทางนี้ ไข่เจียวใบกะเพราหมูสับ หนึ่งถ้า ไฟไม่ร้อนมีโอกาสที่ ไข่เจียวจะอมน้ำมัน โอ้ยฉุกละหุกจริงๆครับ ท่านผู้ชม ไข่ด้านล่างจะไหม้เอาครับ กระทะก็เล็ก ข้างล่างจะไหม้ อืม จุดประสงค์ก็ทำให้ หมูสับของเราสุกครับ ถ่ายแบบ บรรยากาศ ทุลักทุเล หนึ่งทั้งฝนจะตก ทั้งกลัวงูสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็ อยู่ใกล้ บ้านร้างของเราครับ ฝนก็จะมาตาม ภูเขานะครับ แต่เราก็สั่นปุ๊บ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 ตัวนี้ ไข่เราก็จะไหม้ โอ้ นี่ครับผม หน้าตาอร่อยๆครับ ไข่เจียวผม ไข่เจียวหมูสับใบกะเพรา กับบรรยากาศลำห้วย ใกล้บ้านร้างครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันอร่อยๆด้วยกันครับ